หลังฝนยังเห็นฟ้างาม หลังความพยายามต้องเห็นความสำเร็จครับพี่น้องครับ วันนี้จะนำพามาชมสวนผักหวานป่าข้างบ้านครับ เป็นผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ครับ พันธุ์จากทางบ้านหมอสระบุรีครับพี่น้องครับ อันนี้ครับ ผักหวานป่าทำยอดไปได้ประมาณ ตอนนี้ประมาณเกือบสอง สองอาทิตย์ครับ ยอดเริ่มมาครับ ได้ฝนไปช่วง สองสาม วันที่แล้วครับ ยอดแตกตายอดครับกำลังแตกตายอด นี่ครับ บางยอดก็ยาวแล้วครับ บางยอดก็กำลังแตกตะปิดตะปีครับ นี่ครับ ยอดกำลังมาครับ ตะปิดตะปี อีกจักไม่เกินอาทิตย์ครับ รับรองขึ้นเต็มครับ นี่ครับ พันธุ์ผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ครับ อายุหกปี โซนนี้ปลูกด้วยเมล็ดงอกครับ ปลูกด้วยเมล็ดงอก เพาะแบบถั่วงอกเนี่ยครับ แล้วก็เอามา เอามา เอามาเสียบไว้ใต้ต้นพี่เลี้ยง สำหรับ สำหรับพี่เลี้ยงตรงนี้เป็นมะขามเทศครับ เป็นมะขามเทศพันธุ์เพชรนนไทย จุดเด่นของเพชรนนไทยก็คือหนามน้อยครับ หนามน้อย แต่ว่าข้อเสียก็คือมันใหญ่ครับ มันใหญ่ไว มันต้องตัดแต่งทำสาวตลอด ไม่งั้นมันจะเป็นลมหลายโพดครับ แต่ว่าใบของมะขามเทศจุดเด่นก็คือให้ธาตุไนโตรเจนสูงครับ ผักหวานจะงามไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องอะไรเลยครับ ปลูกแล้วเก็บกินยันลูกบวชได้ครับนี่ครับกำลังแตกตะปิดตะปีกำลังจักหน่อยก็ได้แกงครับนี่ โซนนี้มีประมาณร้อยต้นครับ